กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมจีเช่นเคยกับ Super Arm JK ผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีถุงมือผู้รักษาประตูคู่หนึ่งนะผม ก็ถุงมือคู่นี้นะผมเป็นถุงมือสำหรับ คนงบน้อยนะผมแต่ว่าอยากได้คุณภาพเหมือนกับของแพงหรือว่าแบรนด์ดังๆนะผม ก็ วันนี้นะผมจะมาพรีวิวแล้วก็รีวิวให้ดูนะว่า สำหรับถุงมือคู่นี้นะครับมันดียังไงนะผมสำหรับคนงบน้อยหรือว่ามันมีคุณภาพที่ดี แบบไหนผมแล้วดีไซน์มันเป็นยังไงก็จะมาบอกว่าซื้อที่ไหนนะครับซื้ออย่างไรแล้วก็ จะมาบอกว่า ซื้อมาแล้วมันคุ้มกับราคาไหมแล้วราคามันถูกจริงไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถุงมือที่ผมจะมารีวิวนั้นก็คือ เป็นถุงมือแบรนด์ แพนเหมือนเดิมนะผมเหมือนเป็นแบรนด์ Tiger Pan นะผม ก็สำหรับถุงมือตัวนี้นะก็เป็นถุงมือตัวเดียวกันกับ ถุงมือคู่แรกที่ผมได้รีวิวไปคือคลิปแรกนะถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะผมก็เป็นคลิปแรกที่ผมลงเลยนะผมก็ เป็นถุงมือตัวเดียวกันนะผมแต่ว่า ซึ่งคลิปก่อนนะครับที่ผมมารีวิวนะผมซึ่งผมได้แบบ รีวิวแบบ มัน รวบๆเอานะครับมันไม่ได้เจาะลึกว่า อะไรเป็นอะไรอะไรยังไงนะครับผมก็คือยังไม่ชัดเจนรายละเอียดก็ยังไม่ครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนั้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นคลิปแก้แล้วกันนะผมก็แต่ว่าเป็นถุงมือตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นคลิป ต้องเรียกได้ว่าแบบเป็นคลิปแก้ไขแล้วกันนะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยแล้วกันครับผมโอเคครับผมก็ถุงมือมันมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมก็คือเป็นถุงมือตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาหรือว่ารีวิวกันเลยถุงมือคู่นี้นะผมเนาะเป็นถุงมือ แบรนด์ Tiger Pan นะผมเนี่ย ก็บอกชัดเจนนะผมเป็นแบรนด์ Tiger Pan นะผม ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนแต่ว่า มันจะแตกต่างกันอยู่ที่ลวดลายแล้วก็สีสันนะผมนะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะผม ซื้อมาใหม่ๆนะครับสิ่งที่เขาจะให้มาก็คือเป็นถุงมือนะผมเป็นถุงมือแล้วก็ กระเป๋าหรือว่าเขาเรียกว่าถุงใส่ถุงมือแล้วกันนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ถุงมือ แบรนด์นี้หรือว่าจำพวกนี้นะครับผม จะมีแค่เบอร์10เบอร์11นะผมเนาะแต่สำหรับคนที่มือไซส์9ก็สามารถใส่ได้นะผม ซึ่งผมสั่งกับพี่ เขาชื่อเฟซว่าเอกพันธ์หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะตรงข้างล่างนี้นะผมซึ่งคู่นี้นะผมมันมีราคาอยู่ที่150 บาทนะผมซึ่งถุงมือนะผม มันจะมี2แบบนะผมซึ่งถุงมือนะผม มันจะมีราคา150 บาทรวมค่าส่งก็ถ้าโอนก็175ส่วนปลายทางก็ประมาณ200นะผมเนาะ แต่ว่าผมได้มาคู่ละ150 บาทเองนะครับเนี่ยแบบ150 บาทก็มีนะครับเนี่ย ก็ได้มาอย่างโคตรคุ้มนะครับ คือหนึบจริงนะผมนะ ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันหลักหมื่นผมรับประกันเลยนะผมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในถุงมือกันดีกว่านะว่ามันดีไซน์หรือว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะโปรไฟล์ของมันนะครับ แกะกล่องออกมานะผมหรือว่าแกะถุงออกมาเขาก็จะ เจอกับถุงมือนะผม ซึ่งตัวถุงมือนะผมเขาก็จะทำการห่อถุงพลาสติกมาให้อย่างดีนะผมนะ เพื่อกันฝุ่นละอองหรือว่าพวก อะไรต่างๆที่จะเข้ามาในหน้าโฟมของถุงมือนะผม รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ดีไซน์หรูหราครับผม ถุงมือตัวนี้นะผมเป็นถุงมือรุ่นไทเกอร์แพรนะผมหน้าโฟมเป็นหน้าโฟมลาแท็กหนา4 มิลนะผม ครับการตัดเย็บก็เป็นการตัดเย็บแบบ Negative Cut นะผมซึ่งตัวนี้นะผม จะเป็นถุงมือแบบอิสระนะผมจะไม่มี safe นิ้วนะครับหรือว่า finger safe นะครับเนี่ยจะไม่มีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบใส่ ถุงมือแบบสบายๆไม่กระทัดรัดหรือว่าไม่แน่นเกินไปนะผมเนาะ นี่นะ ส่วนหลังมือก็เป็น หลังมือก็ทั่วไปนะผมเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายหรูหราอะไรนะครับผม ข้อมือนะผมสายรัดก็เป็นสายรัดที่พันรอบเดียวนะผมเนาะ ก็เป็นแบบก๊อกๆเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าลวดลายก็สวยอยู่นะ ซึ่งผมถ้าไปซื้อกับพี่เขานะผมร้านพี่เขานะก็จะมีหลายลายให้เลือกนะผมก็จะมีทั้งสีแดงสีส้มสีอะไรต่างๆนานานะครับก็ ว่ากันไปนะผม แต่ว่าผมซื้อมาเป็นสีแดงกับสีส้มน้ำเงินนะผมก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูนะผม ใส่ง่ายนะครับถุงมือ พวกนี้ก็คือใส่ง่ายนะครับใส่ง่าย แป๊บเดียวใส่ได้เลยคือมันไม่แบบ มันไม่แน่นจนเกินไปครับคือมันใส่สบายนะครับ นี่เราใส่สองข้างเลยแล้วก็มารีวิวพร้อมกันเลยว่า ความรู้สึกมันเป็นยังไง โอเคผมก็ จะประมาณนี้นะผม ก็ความรู้สึกตอนใส่นะผมก็คือใส่สบายนะผมใส่สบายไม่ได้ หลวมจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปคือใส่สบายจับบอลนี่ก็คือจับบอลสบายเลยนะเป็นคู่ใหญ่ดีนะผม ก็อย่างที่บอกผมหน้าโฟมลาแท็กหนา4 มิลนะผมแต่ว่า หน้าโฟมหนึบนะผมเนี่ยฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับ ประมาณนี้เนี่ย หนึบจริงนะผม อย่างที่ผมอยากจะแนะนำนะผมก็คือก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะใส่นะผมหรือว่าจะนำไปใช้งานเนี่ย เมื่อเราซื้อมาใหม่ๆนะผมขอแนะนำนะครับให้ไป pre-wash ก่อนนะผมซึ่ง เราก็ทำการล้างสารเคมีอะไรออกให้ก่อนออกให้หมดก่อนนะผมซึ่งจะทำให้ถุงมือเนี่ยมันคุณภาพคือมันจะดีขึ้นนะผมมันจะเหนียวขึ้นหนึบขึ้นนะครับ ลองไปพิสูจน์ดูนะผมอย่ามาเชื่อผม 100% หรือว่าอย่ามาเชื่อผมแบบ ทั้งหมดนะผมให้ คุณไปลองเองนะผมซึ่งถ้าเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเรามาใส่ลองใส่ดูนะผม เวลาเรากำแบบนี้จะไม่มีเสียงหรือผมจะเป็นลื่นๆเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเอาไป pre-wash ใช่ไหมเอาไป pre-wash ปุ๊บแล้วเรามากำเลย คือมันจะเหน็บนะผม และนะผมถ้าใครซื้อไปแล้วนะผมแล้วเวลาเราพรมน้ำลงมา เวลาเราถูถุงมือด้วยกันนะผม มันจะลื่นใช่ไหมไม่ต้องตกใจครับผม คือเวลาเราจับบอลมันก็จะจับบอลปกตินะผมไม่ลื่นนะผมแต่ว่าถ้าเราถูอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกลื่นนะผมเวลาเราใส่น้ำ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจับบอลหนึบจับบอลแน่นนะผม ใส่ เตะหญ้าเทียมก็ได้นะผมใส่เตะหญ้าจริงก็ดีใส่ซ้อมครับผม ก็ดีนะดีไซน์สวยนะผม ประมาณนี้ ผมชอบมากเลยแบบโอ้โหเสียงหน้าโฟมแบบเร้าใจมาก ใช้ดีจริงครับจับบอลหนึบนะผมนะ ไม่เชื่อไปลองได้ครับผมการันตีเลยนะครับเนี่ย คือใส่ดีไซน์สวยมากครับผม ก็เหมาะสำหรับคนที่มือใหญ่นะผมเนาะมือประมาณไซส์9ไซส์10 11ใส่ได้หมดนะผมแต่ว่าเบอร์8นี่ไม่รู้นะว่าจะใส่แล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะ ซึ่งอีกอย่างนะผมว่าการตัดเย็บเขาตัดเย็บแบบดีมากนะผม ก็ คือผมแบบได้ลองใช้แล้วก็ลองไปแบบใส่เซฟนะครับใส่เซฟแบบสนามที่หญ้าแบบ คือจะพูดยังไงว่าหญ้ามันไม่เต็มสนามนะผมใส่เซฟเอาบอกง่ายๆว่า ใส่เซฟของขี้ดินนะครับใส่เซฟอยู่ที่ ดินนะผมใส่เซฟอยู่ที่ดินล้วนเลยครับดินแข็งๆนะไม่มีหญ้าอะไรนะครับก็คือ ถุงมือก็ยังแบบใช้งานได้ตามปกติไม่ขาดไม่อะไรนะก็คือดีจริงครับผม <coughs> โอเคผมก็สำหรับการรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมนี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมถ้าใครอยาก รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกก็ไปสอบถามพี่ เอกพันธ์ได้นะผมเนาะพี่เขาบริการดีมากนะผม โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อยากจะมาแชร์ เล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะครับบางคนนี่คือไม่มีงบเลยนะคือมีเงินแค่หลักร้อยนะครับผม แต่ว่าอยากได้ ถุงมือที่มันแบบราคาแบบ ไม่สูงมากนะผมอยากได้ถุงมือที่มันคุณภาพดีๆนะผมก็ตามปกตินะผม ถุงมือที่มันจะดีได้เนี่ยก็ต้องเป็นราคาแพงรุ่นที่มีแบรนด์ดังๆนิดนึงนะผม น้อยนักนะครับที่จะมาเจอกับถุงมือที่ราคาเบาๆราคาหลักร้อยไม่ถึง200ด้วยซ้ำนะผมแต่ว่าราคาเนี่ยแต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็คือแบบ หลักพันนะผม ก็ แนะนำนะผมนะแนะนำ ใส่ซ้อมได้นะครับซื้อไปใส่ซ้อมก็ได้นะผมซื้อไปใส่ซ้อมใส่แข่งได้หมดนะผม ก็คือดีจริงนะผมการันตีเลยนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้หรือว่าสนใจอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับถุงมือนี้ก็ ไปซื้อกับพี่เขาได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซแล้วก็ลิงก์ ติดต่อสั่งซื้อให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ